อันวิดิฉันเป็นผู้อันท่านนำมาแล้วราวกะอันว่านางกุมพทาสีอันบุคคลนำมาอยู่จากท่าแห่งน้ำย่อมเป็นหามิได้เชื่อว่าธิดาทั้งหลายของมารดาและบิดาผู้ทรงอยู่ทั้งหลาย ยอมออกไปด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวหามิได้อันว่าบิดาของดิฉันยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งกุดุมพีทั้งหลายแปดในการเป็นที่มาในที่นี้ด้วยเหตุนี้นั่นเทียวกล่าวแล้วว่า ทาวานว่าโทษจะเกิดขึ้นแก่ดิชาแก่ธิดาของข้าพเจ้าไซอันว่าท่านทั้งหลายอย่างโทษนั้นพึงให้หมดจดดังนี้ตั้งไว้แล้วซึ่งดิฉันในมือของกุดุมพีทั้งหลายแปดเหล่านั้น อันว่าท่านยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งกุดุมพีทั้งหลายแปดเหล่านั้นยังโทษของดิฉันจงให้หมดจดเถิดดังนี้ อันว่าเศรษฐีคิดแล้วว่าอันว่านางวิสาขานั้นย่อมกล่าวซึ่งคำอันงามดังนี้ยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งกุดุมพีทั้งหลายแปด กล่าวแล้วว่าอันว่าเด็กนี้ย่อมกล่าว ซึ่งข้าซึ่งข้าพเจ้าผู้นั่งบริโภคอยู่ซึ่งข้าวปายาตมีน้ำออกแล้วในทานเป็นวิการแห่งทอง ในการเป็นมงคลว่าเป็นผู้เคี้ยวกินซึ่งของไม่สะอาดดังนี้ อันว่าท่านทั้งหลายยกขึ้นแล้วซึ่งโทษของเด็กหญิงนี้จงคร่าออกไปซึ่งเด็กหญิงนี้จากเรือนนี้ดังนี้ อันว่ากุดุมพีทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าแน่แม่ได้ยินว่าอันว่าอย่างนั้นหรือดังนี้อันว่านางวิสาขากล่าวแล้วว่าอันว่าดิฉัน ยอมกล่าวอย่างนั้นหาไม่ได้แต่ว่าครั้นเมื่อพระเถระ ผู้มีอันเที่ยวไปเพื่อบิณฑาเป็นปกติรูปหนึ่งยืนแล้วใกล้ประตูแห่งเรือนอันว่าพ่อผัวของดิฉันบริโภคอยู่ซึ่งข้าวมธุปายาสมีน้ำอันน้อย ยอมไม่กระทำไว้ในใจซึ่งพระเถระรูปนั้นอันว่าดิฉันคิดแล้วว่าอันว่าพ่อผัวของดิฉัน ย่อมไม่กระทำซึ่งบุญในอัตภาพนี้ย่อมเคี้ยวกินซึ่งบุญเก่านั่นเทียวดังนี้ได้กล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้ ผู้เจริญอันว่าท่านก็จงปรารถนาล่วงเถิดอันว่าพ่อผัวของดิฉันย่อมเคี้ยวกินซึ่งของเก่า ดังนี้อันว่าโทษอะไรของดิฉันจะมีในเพราะเหตุนี้ดังนี้ อันว่ากุดุมพีทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าข้าแต่เจ้าอันว่าโทษย่อมไม่มีในเพราะเหตุนี้ อันว่าธิดาของเราทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งคำอันควรแล้วอันว่าท่านย่อมโกรธเพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าเศรษฐีกล่าวแล้วว่าข้าแต่เจ้าทั้งหลายอันว่าโทษนั่น จงอย่ามีก่อน แต่ว่าอันว่านางวิสาขานี้ผู้อันทาสและทาสีทั้งหลายแวดล้อมแล้วได้ไปแล้วสู่ภายหลังแห่งเรือในมัชฌิมยามในวันหนึ่งดังนี้ อันว่ากุดุมพีทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าในแม่ได้ยินว่าอันว่าอย่างนั้นหรือดังนี้อันว่านางวิสาขา กล่าวแล้วว่าข้าแต่พ่อทั้งหลาย อันว่าดิฉันเป็นผู้ไปแล้วเพราะเหตุอื่นย่อมเป็นหาไม่ได้ก็ครั้นเมื่อนางลาตัวเป็นแม่ของม้าชาในคลอดแล้วใกล้เรือนนี้ อันว่าดิฉันคิดแล้วว่าอันว่าอานันเราไม่กระทำแล้วแม้ซึ่งความสำคัญนั่งไม่ควรแล้วดังนี้ ยังบุคคลให้ถือเอาแล้วซึ่งประทีปมีด้ามทั้งหลายไปแล้วกับด้วยทาสีทั้งหลาย ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งการบริหารแก่นางลาตัวคลอดแล้วอันว่าโทษอะไรของดิฉันจึงมีในเพราะเหตุนี้ดังนี้ อันว่ากุดุมพีทั้งหลายกล่าวแล้วว่าข้าแต่เจ้าอันว่าธิดาของเราทั้งหลายย่อมกระทำซึ่งกรรมอัน ทาสีทั้งหลายไม่พึงกระทำในเรือนของท่านอันว่าท่านย่อมเห็นซึ่งโทษอะไรอะไรในเพราะเหตุนี้ดังนี้ อันว่าเศรษฐีกล่าวแล้วว่าข้าแต่เจ้าทั้งหลายอันว่าโทษในเรื่องแม้นี้ จงอย่ามีก่อน